สวัสดีครับ Mayu & Nui กินคุยเที่ยวคลิปนี้เราก็จะมาต่อจากคลิปล่าสุดนะครับ ก็คือทริปเชียงใหม่ 6 วัน 5 คืน โดยคลิปนี้จะเป็นการเริ่มในวันที่ 4 ซึ่งเป็นวันที่เราเดินทางออกจากหมู่บ้านนาเราใหม่ ลงมาแวะดูผีเสื้อนานาชนิดหายากกว่า100สายพันธุ์ เพราะว่าตรงนี้นั้นเป็นโป่งดินเค็ม ผีเสื้อต่างๆก็จะมาดูดเอาสารอาหารไปกิน หลังจากชมผีเสื้อจนเต็มอิ่ม ก็ได้เวลาขับผ่านประตูยางนา ทางขึ้นเชียงดาว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายง่ายๆ เพราะว่าแสงวันนี้มันแข็ง และก็ระยะเลนส์ในมือถือแล้วก็อาจจะไม่สวยๆเหมือนคนอื่นเขา แต่ไม่เป็นไรถือว่าเราได้เห็นแล้ว แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ขับรถมาที่จุดชาร์จรถ PEA เชียงดาว ซึ่งก็เป็นโชคดีที่ตรงนั้นมีร้านอาหารอร่อยอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้าน The Chef พี่เจ้าของเขาน่ารักมากนะครับ อาหารอร่อยแถมราคาไม่แพงอีกด้วย พี่เขาบอกว่าที่ทำราคาถูกแบบนี้ได้ เพราะว่าเป็นที่ของเขาเอง หลังจากชาร์จแบตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินทางมุ่งหน้าไปสู่เมืองฝางกัน ระหว่างทางก็จะเห็นเขาหลวงเชียงดาว และก็ภูเขาสลับซับซ้อนที่สวยมากนะครับ และจุดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือบริเวณหมู่บ้านห้วยลึกที่ภูเขาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นหน่อแหลมๆแหลมๆแบบนี้คือสวยมากเลยนะฮะ ขับออกจากเชียงดาวมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็ถึงที่หมายของเรานะครับ ก็คือบ้านไร่ในสายหมอก ซึ่งเรามาที่นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ โดยครั้งแรกผมกับมายุนั่งรถบัสจากกรุงเทพมาที่นี่เพื่อมาศึกษาวิธีการทำเกษตรแบบผสมผสาน ตอนนั้นต้นไม้ยังไม่ใหญ่เลยนะครับ ผ่านมาไม่กี่ปี ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่โตร่มรื่นมากเลยครับที่สวน ซึ่งตอนนั้นพี่ทิวก็พาดูในสวนของพี่ทิว รวมถึงได้พาไปดูสวนของพี่อุ้มพี่นุ้ยที่อุ้มฮุ่มโฮมสเตย์ ใครกำลังอยากศึกษาสายนี้ แนะนำให้มาเจอให้มาคุยกับพี่อุ้มได้เลยครับ จะมาเดี่ยวมาคู่หรือมาเป็นหมู่คณะก็ไม่ต้องกังวล เพราะที่นี่มีโฮมสเตย์ถึง 4 หลัง รองรับได้ 20 กว่าคนเลยนะครับ และพี่ทิวก็พาเที่ยวในตัวเมืองฝางหลายที่เลยครับ ผมทำคลิปเอาไว้แล้ว ใครยังไม่ได้ดูสามารถไปดูได้นะครับ ส่วนครั้งที่ 2 พวกเราจัดทริปฮันนีมูนมาเที่ยวเชียงราย เช่ารถขับเที่ยว ดอยช้าง ผาฮี แล้วก็มาปิดท้ายที่บ้านไร่ในสายหมอก ซึ่งผมก็ทำคลิปเอาไว้เช่นกัน สามารถกดดูได้ใต้ลิงก์นะครับ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับ
น่ารักจังเลย
ติดคนติดคน เป็นไงมารอบนี้เปลี่ยนแปลงไหม ต้นไม้มันโตแบบ
ต้นไม้มันใหญ่อะพี่ ใช่ สวัสดีครับ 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 โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คือ เหล้าชุมชนครับ Rose in Memory ดอกกุหลาบในความทรงจำ <coughs> เป็น เหล้าที่ทำมาจากข้าวอินทรีย์ของเรากุหลาบวาเลนไทน์แล้วก็บ่มในถังไม้โอ๊กครับประมาณ 3 ปี เป็น VSOP เหมือนกันแต่เป็นวิสกี้สไตล์
อื
<coughs> ครับ
ม
มีสโลแกนด้วยนะ กลืนเหล้าร้อนลงคอเพื่ออุ่นที่เดียวดาย
โอ้โห
นี่
มันเป็นยังไงครับความหมาย
ครับ ก็ ดอกกุหลาบในความทรงจำนะผมว่าทุกคนน่าจะมีความทรงจำในวันวาเลนไทน์ในครั้งแรกๆในชีวิตอะมันไม่ได้สมหวังหรอกใช่ไหม
อ่า
สุดท้ายเราก็กลับไปอยู่คนเดียว สุดท้ายก็นอนคนเดียวมันก็กลืนแล้ว กินเหล้าไปซะแล้วก็กลับไปนอน เลยเป็นสโลแกนกลืนแล้วร้อนลงคอผู้อุ่นที่เดียวดายครับผมนี่
โอ้ยโอเคครับ
มันจะหอมกุหลาบ
อ่า
จริงๆไม่เชื่อให้คุณแม่ลองดมดูก็ได้
อ่า โอ้ดูสีครับดูสี
อืม
เป็นสไตล์ เขาเรียกว่า ไฮบอล
อืม คืออะไรครับ
ตอนนี้เป็นที่นิยมของญี่ปุ่นนะเป็นเหล้าแล้วก็โซดามะนาวครับ
คุณเจ้าของ
อ๋อ
ชนชนชน
ครับ
โอ
นี้่
นะ
นะ มันไม่เชิงเหล้าอ่ะมันมีแอลกอฮอล์30%แต่มันไม่รู้สึกแบบถึงกับเมาอ่ะใช่มันอร่อยกินง่าย นี่
แล้วก็แนะนำว่า โรยโซดาไป
อืม ไม่เหมือนกัน ต้องแบบนี้
เหล้าเราทำเป็นซีรีส์นะไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำเป็นถังใหญ่ครับทำทีนึงมันก็จะได้ประมาณสัก12 ลิตร เราก็
12 ลิตรอืม
จะบ่มมา 3 ปีแล้วก็12 ลิตรเราก็จะมาแบ่งใส่ ขวด แบนขวดกั๊กแล้วก็มันขวดกลม
โอ้ 12ลิตรนี่จริงๆได้ถือว่าออกมาไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เออเพราะฉะนั้นได้ไป
ใช้เวลานาน
โอเคนี่ขวดนี้ประมาณกี่มิลครับเนี่ย
อันนี้500 ml ราคา750 บาท
โอ้นี่ก็ครึ่งลิตรแล้วนะ500 ml อ่ะนะครับ
ใช่ ใช่
หลังจากเรากินแบบผสมโซดาแล้วนะครับแล้วเราก็มากินแบบ on the rock นะครับ นี่ อย่าปล่อยไว้นานเดี๋ยวน้ำแข็งละลาย แต่มันไม่รู้สึกแบบถึงกับเมาอ่ะ
หืม มันเป็นยังไงคะ
อืม
แต่มันไม่รู้สึกแบบถึงกับเมาอะ
อืม กินง่ายครับกินง่ายไม่บาดคอไม่ขม หวาน ขึ้นจมูกเลย
ตาเริ่มตูบแล้วนะ
ตืบเลย
หน้ารันแดงใหญ่
อ่า
เรียกคุณเลิศดี
อุ้มหุ้มครับ Rose in Memory ครับผม รัก
รู้สึกว่า
เจ้า ลอยลงมา หรือไร อ้าวร้องได้ไงเนี่ย
มาโดน
นี่ มีคนร้องได้อีกคน
โอ้เพลงสมัยรุ่นพ่อที่เปิดบ่อยๆ
เน หา
ผักสด
ผักสด
กินคู่กับนี่ครับ
อันนี้น้ำซอส
อันนี้น้ำซอส
เรื่องราวก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ จากนั้นเราก็กินข้าวกัน อาหารก็จะเป็นน้ำพริก แล้วก็ผักจากสวนพี่ทิว แล้วพอค่ำๆหน่อยแล้วก็นั่งคุยกัน ร้องเพลงเล่นกีตาร์ สนทนาตามประสาคนไม่ได้เจอกันนานนะครับ และวันที่ 4 ของทริปนี้ก็ผ่านไป วันนี้ เป็นมื้อเช้า หลังจากเมื่อคืนภาพตัด
อาบน้ำเสร็จอาบเลยหน่อยอ่ะ
เช้าวันนี้เราตื่นขึ้นมากินข้าวกันที่บ้านนะครับ เนื่องจากที่นี่มีทั้งผัก มีทั้งน้ำพริก และก็ไข่ไก่ที่อร่อยมาก ซึ่งพี่ทิวก็ดูแลพวกเราอย่างดีเลยครับ ซึ่งวันนี้ช่วงเช้าเองก็มีเด็กๆนักเรียนมาถ่ายสัมภาษณ์พี่ทิวด้วย เกี่ยวกับเกษตรผสมผสาน ก็เป็นภาพที่น่ารักมากครับ เสร็จแล้วเราก็มุ่งตรงไปที่อุ้มฮุ่มโฮมสเตย์เพื่อไปขึ้นรถคันเดียวกันกับพี่อุ้มไปดอยป่าคาด้วยกัน เส้นทางจะเป็นยังไง เรื่องราวบนนั้นจะเป็นยังไง ไปดูต่อได้เลยครับ
ตรงนี้เรียกว่าบ้านปากคา ที่บ้านปากคามีความสำคัญ ทั้งภูมิศาสตร์และทางประวัติศาสตร์สองอันอันหนึ่งก็คือเมื่อครั้งที่ในหลวงมองภาพ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางก่อนที่จะมาบุกเบิกที่อ่างขางเนี่ยดอยอ่างขางเนี่ยท่านเห็นว่ามันมีทางเดินจากตีนดอยหมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้านปากคาขึ้นไปข้างบนดอยอ่างขาง
อืม
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเดียวกันเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ในหลวงใช้เดิน6 ชั่วโมง กับหม่อมหลวงพีแล้วก็ทหารองครักษ์ ขึ้นไปสำรวจอ่างขางครั้งแรก เพราะฉะนั้นที่ที่เราจะไปเนี่ยจะเห็นพระธาตุสีขาว อันนั้นเป็นจุดที่
ตรงนั้นนะคะ
ในหลวงท่าน <coughs>
เห็นไหมไกลๆ
เดินขึ้นไปบน
อืม
อ๋อ
สำรวจอ่างขางครั้งแรกกับหม่อมหลวงพี
อ่า
ตอนนั้นยังไม่มีถนนเลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีในหลวง
อ๋อ
<coughs> ก่อนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านจะมาเนี่ย ทหารมาเคลียร์พื้นที่ทหารชุดแรกที่มาก็เป็นร.10มันเป็นทหาร
ระวัง
อ๋อ
เขากลับมาเคลียร์พื้นที่ เสร็จแล้วสมเด็จย่า ก็เป็นพยาบาลใช่ไหมก็ลงมาเพื่อที่จะมาให้ความช่วยเหลือด้านสุขภาพเกี่ยวกับ ชาวเขา ที่นั่นที่บ้านปากคาเป็นชาวลาหูหรือชาวมูเซอร์ดำ
อืม
ในคณะพยาบาลที่มาเนี่ยมีคุณหมอท่านหนึ่ง ชื่อคุณหมออาโอยาม่า ก็เห็นว่าโรงเรียนนี้มันอยู่ไกลจากตัวเมือง ก็เลยให้ทุนมาก้อนหนึ่งมาสร้างโรงเรียน บนดอยป่าคาเนี่ยเลยมีโรงเรียนที่ดูแลเป็นของโรงเรียนตชด สมเด็จย่าท่านเลยพระราชทานนามให้เป็นเกียรติแก่คุณหมอท่านว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอาโอยาม่าเพื่อที่จะสอนการศึกษาให้กับโรงเรียนเนี้ยโดยเฉพาะเลยอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาลองแวะไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวง ไปดูประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการพัฒนาด้าน ช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลก
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เขาจะไม่ขับถ่ายแถวนี้เขาจะ
เขาจะมีป่าขี้ของเขา
ป่าขี้ของเขา
อ๋อ ไม่มีหน้าต่างไม่มีห้องน้ำ
เป็นป่ากับระเบิด
เออไม่มีหน้าต่างจริงด้วย
ไม่มีห้องน้ำไม่มีหน้าต่าง
เออ
ซึ่งเด็กเด็กในชุมชนที่เนี่ยค่ะเขาไม่ได้ลงไปเรียนข้างล่างเนาะเขาก็จะมีตชดอาโอยาม่านะคะที่เมื่อกี้พี่อุ้มเล่าให้ฟังนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็เด็กทั้งหมดเนี่ยก็ไปเรียนที่นี่มีจนถึงป .6 ค่ะแต่โดยปกติแล้วเนื่องจากว่าคนที่นี่เนี่ยเขาจะแต่งงานกันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กที่เกิดออกมาก็จะมีการพัฒนาการช้านะคะหรือว่าเราเรียกว่าเป็นเลือดเรียกว่าเลือดชิด
เลือดชิด
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วพอจบป
ของชิดมาก
.5 ป .6 เนี่ยเด็กก็จะกลับมาที่หมู่บ้านแล้วก็เริ่มทำงาน ก็จะไม่ได้ค่อยได้ไปเรียนต่อค่ะ
ป.6 ก็ ซัดกันแล้ว
ซัดกันแล้วเรียบร้อยแต่งงาน
อ๋อป.6
ด้านซ้ายที่เห็นนะคะนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านควายค่ะ
อ๋อ
โดยปกติสมัยก่อนเนี่ยควายจะถูกเลี้ยงอยู่ในหมู่บ้านเนาะ
เออ
ซึ่งมันควายก็ขี้มันก็มีความสกปรกนะคะ
ครับ
ทีนี้พระเทพท่านเสด็จมาท่านก็เลยบอกว่าก็ควรจะแบ่งแยกให้มันถูกลักษณะเนาะเขาก็เลยเอาควายเนี่ย
นี่ไง
ดีนะเขาเคี่ยวด้วย
จ๊ะเอ๋
มันไม่ค่อยเห็น
มีเบบี้ควายด้วยนะ
ไม่น่ารักตัวเล็ก
เออ เฮ้ยนอนอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
จ๊ะเอ๋ <laughs> โอเคครับ
ดอยพระปกนี่เป็นดอยที่สูงอันดับ2ส่วนนี้เป็นดอยอ่างขาง
อืม อ้าวติดนี้
อ้าวค้างอยู่นี่
ติดอย่างนี้เลย
นู้ที่เห็นมันก็จะเป็น แม่สลองครับ เวลามาอ่างขางนะอยากให้เห็นอีกช่วงหนึ่งก็คืออยากให้มีโอกาสไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่ 1ก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ดอยคำที่เราเห็นกันทั่วประเทศไทยเนี่ยมันมาจากที่เนี่ยเป็นโรงงานที่ 1โรงงานที่2อยู่ที่แม่จันโรงงานที่3อยู่ที่สกลนครเต่างอย
ครับ ครับ
แต่ละที่ผลิตไม่เหมือนกัน
อืม
ครับ
อืม
ข้างในมันไม่มีห้องส่วนตัวนะเข้าไปก็ทุกคนนอนนอนเป็นที่นอนใช่ไหมแต่ก็ไปหน่อยก็จะเป็นครัวแล้ว
โอ้เป็นไฟฟ้าเลย
อืม
ทีนี้ครัวของเขาอ่ะคือมันไม่มีหน้าต่างไงมันควัน
อ๋อ แต่มีไฟฟ้า
อ้อแต่แปลก
ขึ้นก็เหมือนว่าเหมือนเขาเรียกว่า
อ๋อ
ฝ้ามันก็จะดำๆหน่อยอันเนี้ย
แต่แปลกตรงนี้แหละพี่นุ้ยว่าไม่มีหน้าต่างอ่ะ
เขา มีเหตุผลไหมคะ
มีค่ะเพราะว่าอันเนี้ยก็คือหนึ่งตอนกลางคืนข้างบนเนี่ยมันหนาว
อ๋อหนาวลมเลย
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจุดพวกเนี้ยหนึ่งก็คือช่วยให้ในบ้านมันอบอุ่นแล้วก็ควันเนี้ยที่มันเหมือนเป็นตัว coating ไม่ให้รามันขึ้น
เหมือน
อ๋
อ๋อ
เหมือนเป็นสมัยก่อนเลยอะ
แล้วถ้าสังเกตความคูลก็คือบันไดของเขา
อืม
บันไดของเขานี่คือไม้ท่อนเดียวแล้วขุดเอา
เจ๋งอ่ะ
พี่ชอบมากเลย
ถ่ายทันไหมนี่
ถ่ายอยู่ครับเนี่ย
หลังจากที่เราไปเที่ยวบนดอยป่าคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาที่อุ้มฮุ่มโฮมสเตย์นะครับ พี่อุ้มกับพี่นุ้ยบอกว่า จะทำคราฟโคล่าให้ลองดื่มดู เพราะว่าเห็นผมเป็นคนติดโค้กนะ <laughs> มากินคราฟโคล่าแบบนี้ทำมาจากสมุนไพรภายในสวนด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
อืม อืม
ตื่นเลยไหม
ตื่นเลยอะ คราฟโคล่านะครับ
พี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
นั่น
จากนั้นก็ได้เวลาล่ำลากันนะครับ
ะ
แล้วก็เดินทางต่อไปหาของกินกัน ระหว่างทางก็ แวะเอาคอลลาเจนไปฝากพี่แชมป์นะครับ ผู้ที่มาเล่นไวโอลินให้เราในฮันนีมูนของเราเมื่อปีที่แล้วนะ และเราก็มาถึงร้านที่พี่อุ้มแนะนำมานะครับ ชื่อร้านลอมาดอนเกียวซ่า ซึ่งพี่อุ้มก็ request นะว่าให้สั่งเส้นปลาปลาซือผัดเนื้อน้ำค้าง ซึ่งเป็นของหากินยากมาก แล้วก็เป็นเมนูลับไม่ได้หากินได้ทั่วไปนะครับ ปกติจะเป็นอาหารที่ทำกินในครอบครัวของ คนที่นี่ หน้าตารสชาติจะเป็นยังไง ไปดูกันได้เลยครับ
อ๋อนี่คือผักดอง
อันนี้เป็นเนื้อน้ำค้างนะครับ
แต่สีมันสวยมากเลยอ่ะ
เนื้อ
มันจะพิเศษตอนที่ว่าต้องอาศัยเนื้อน้ำค้างอย่างเดียวที่ทำได้
ต้องเอามาตากน้ำค้างตอน หน้าหนาว
ถ้าลวกไม่ดีนี่ต่อให้ใช้เกลือเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ
อืม
มันก็จะเสียเนื้อ แต่ว่าเขาแล้วแต่ว่าแต่ละเจ้าที่เขาทำได้ เนื้อมาแบบไหนแล้วก็ มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆไงแล้วก็มาหั่น
ต้องมีส่วนด้วยไหมครับว่าใช้ส่วนไหนในการทำ
มีครับ
อืม
ส่วนที่ใช้คือ
ที่จะอร่อยมากที่สุดก็คือที่
โอ้ คลิปตัดไปซะก่อน ก็เลยไม่รู้เลยว่าเนื้อส่วนที่อร่อยที่สุดมันต้องเอามาจากส่วนไหน ก็ไม่เป็นไร ขอให้มันเป็นความลับต่อไปนะครับ ใครที่ดูตรงนี้อยากกินบ้าง แนะนำ ให้ไปลองเองได้ที่ฝางเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์และก็เขียนเมนูที่พี่อุ้มเขาแนะนำเอาไว้ให้ใต้คำอธิบายนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่ 1 ที่พี่อุ้มได้เล่าให้ฟังในตอนกลางคลิปนะครับโซนแรกก็จะเป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือเก่าๆ สมัยแรกเริ่มที่มีการก่อตั้งโรงงานขึ้นมา ต่อด้วยโซนที่เป็นรูปถ่ายและก็เรื่องราวต่างๆ ในสมัยครั้งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และราชวงศ์ได้เข้ามาพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นโรงงานพัฒนาชุมชนชาวเขาที่นี่นะครับ และโซนต่อมาก็จะเป็นซากเครื่องจักรที่ครั้งหนึ่ง โรงงานแห่งนี้เคยถูกน้ำป่าจากภูเขาไหลลงมาท่วมจนเกิดความเสียหายอย่างมากนะครับ ก็เป็นอนุสรณ์ที่ น่าจดจำแล้วก็ให้เราได้เรียนรู้ถึงตอนนี้ครับ โซนสุดท้ายจะเป็นโซนของฝากนะครับ สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ดอยคำได้จากที่นี่ได้เลยนะครับ ต่อมาเราก็เดินต่อไปยังที่ตั้งของอนามัยพระราชทานแห่งแรกของที่นี่นะครับ ซึ่งด้านในจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยครับ
นี่คือรอยน้ำท่วมถึงตรงไหนนะครับ โอ้ ท่วมถึงนี่เลยอะ
เนี่ยคือสมัยก่อนอ่ะเขาใช้ไซลิงแก้วแล้วก็เข็มฉีดยาที่เป็นเข็มจริงๆที่แบบพอฉีดคนหนึ่งเสร็จเราก็ต้องเอาไปนึ่งอ่ะ เอาไปต้มเอาไปนึ่งอ่ะ เพื่อเอามาฉีดต่อ หาหมออนามัย ได้เครื่องไม้เครื่องมือประมาณเนี้ยแต่รักษาคนแบบ คนทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลทั้งอำเภออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปหาหมอมาหลายที่ไม่หายสักทีจึงมาพบหมอที่อนามัยได้รับการรักษาพร้อมเก็บค่ารักษาเพียง15 บาทหมอแนะนำทุกอย่างตั้งแต่สาเหตุของการเกิดโรคจนถึงวิธีการรักษา
หลังจากเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เสร็จนะครับ แล้วก็กลับมาที่สวนกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูบ้านดินดีนะครับ บ้านหลังใหม่ เหมาะกับการพาคุณแม่ คุณลูกและภรรยามาเที่ยวนะครับ
แบบมีที่นอน ถูกไหม นี่เจอมาข้างบ้าน
โอ้โห
เนี่ยเอาไว้ชงเหล้าบ๊วย
<laughs>
เออ แต่ว่าบาร์เยอะบาร์ข้างในก็มีอีก
อืม
ถ้าติดไฟเสร็จแล้วนะโอ้ย
สวยนะดู
โหอ๋อเนี่ยห้องน้ำที่พี่เสือถ่ายรูปไว้มันสวยมากอ่ะ
ใช่
สวยมากเฮียพร
แม้กระทั่งข้างหลังกระจกก็มีไฟสะท้อนหมด
อืม
พอโต๊ะทานข้าวตรงนี้สำหรับ6 ท่านก็สั่งไปแล้ว
โอ้ย มองมาข้างนอกสวยมากเลยอะสีเขียวแล้วมีดอกไม้ด้วย
เดี๋ยวรอต้นไม้ที่ปลูกข้างบนย้อยลงมาก็จะเป็นม่าน
อ๋อ
อันนี้ก็คือต้นลีกวนยู ที่อยู่ในเซ็นทรัลอีสต์วิวอ่ะ
อ๋อ
ที่ยาวๆเห็นปะ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เออมันใช้ดินน้อยแล้วก็ปลูกง่าย
อ๋
อืม
แล้วยาวได้เป็น10
อ
เมตรเลย
ฟ้าสวยมากเลยอะ พอแบบมาอยู่กับตรงเนี้ยนะดูดิ บ้านกับฟ้า
ไปเลยขึ้นไปเลยนำขึ้นไปเลย
โอเค
อืม
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบนชั้นที่ 2นะครับ
ฝั่งนี้
โอ้ยดูดิ มีชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์ ที่รองรับน้ำหนักได้
โอ้โห เยอะเลยเนี่ย
มากนะดูเชือกดูเชือก
ดูเชือกสิ
ลองได้
เชือก
เชือกอย่างหนา
ลองเลย
อ่ะลองเลยอ่ะไป
ทำร้านกาแฟได้เลยเพราะตรงนี้วางโต๊ะได้เยอะเลย
อืม
โอ้เนี่ยใครอยากโดดน้ำนะ
อืม
เอาแบบนั้นนะ
อ่ะแม่ถือให้หน่อยผมจะโดดไป
อ๋อ
อ่า
โดดน้ำเหรอ
โอเค ไม่นี่ไงคือทดสอบไง ว่าความแข็งแรงสามารถ แบบคนอ้วนๆอย่างนี้ได้
นี่
นี่ เสียวอยู่เหมือนกันนะ ให้เขาดูว่ามันแข็งแรงนะ โอ้
ไม่โยกเยกเลยอะ
แข็งแรงสิเพราะว่า
เด็กๆน่าจะชอบไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่แสงสวยมากเลยอะ
เฮ้ย
เออแสงงาม
โอ้อันนี้คือเล่นแบบปกติอันนี้เล่นแบบซน เด็กดื้อ
อ่า
นี่ไงเราอยากให้มันแรงก็ถีบอย่างนี้
แล้วก็ปล่อยมือดิ
ปล่อยมือก็ลื่นดิ
ปล่อยมือดิแล้วก็ตีลังกา
นี่ไงเสร็จปุ๊บโดดมาเสร็จแล้วครับ
เออเก่งนะ
เจ๋งไหม
แล้วก็เดินไปนู่น
โดดเลย
น้ำลึกนะตรงเนี้ย
อ้าว
อืม อุ้ยมือเปล่า เดี๋ยวตกใจนะ มีตรงนู้นอีกสามตัว
ไหน
เอาไว้กันนกไม่ให้นกขี้ใส่บ้าน
อืม
มีระเบียงให้นั่งเล่น
ใช่ก็เอาอันเนี้ยมาปู
สวยนะ
อ๋อมีอ่างด้วย
อันนี้มีสองเตียงบ้านเนี้ย เราก็ทำซ่อนไฟไว้เลย
อย่างเตียงนี่คือสั่งทำหรือว่า
สั่งทำเองเพราะว่าเตียงส่วนใหญ่มันเป็นหัวเตียงใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ว้าวโหมุมนี้แบบ มุมนี้ดีมาก
เดี๋ยวรอข้างล่างก่อนนะ
คือเริ่มรับแขกได้แล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่า เฟอร์นิเจอร์ก็สั่งมาหมดแล้ว
อืม
แล้วก็มี ลูกค้าจองแล้วด้วย
โอ้
แต่ว่าเป็นธันวา
ดูดิ
มันเหมือนมีทะเลสาบส่วนตัวแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นภูเขาด้วย
หนึ่งสองสาม
ต้องค่อยๆลงหน่อยนะ
<laughs> เก่งอ่ะ ทำได้ไงโอ้โห
ถ้าใครอยากจะมาพักบ้านสวยๆ อากาศดีๆ อย่างนี้ที่เมืองฝางนะคะ ต้องมาที่บ้านไร่ในสายหมอกนะคะ ตอนนี้มีบ้านพักสองหลังก็คือบ้านนับดาวแล้วก็บ้านดินดีนะคะ
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 11 พฤศจิกายนนะครับ เราจะกลับแล้ว บ๊ายบายครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Mayu Nui กินคุยเที่ยว ไปเที่ยวเชียงใหม่ 6 วัน 5 คืน ท้ายนี้เรามีภาพบรรยากาศสวยๆ ระหว่างทางกลับจากฝาง เพื่อไปชาร์จรถที่เชียงราย และก็มุ่งหน้ากลับสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ใช้เวลาเดินทางขากลับทั้งหมด 16 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าเราจอดชาร์จถึง 4 ครั้ง แล้วก็บางครั้งก็จอดกินข้าวนานพอสมควร แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่า happy มาก และสำหรับใครที่ดูครบทั้ง 2 EP นะครับ จนถึงตรงนี้โหขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ให้ความสนใจ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Mayu Nui กินคุยเที่ยว ในคลิปหน้าจะไปที่ไหน ติดตามกันไว้นะครั บ